กราบสบายดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคน หรือว่าสิเป็น FC ภายในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงจันทร์อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยกลับมาพบมาพ้อกับช่องลุงจันทร์ในมื้อนี้เนาะ ลุงจันทร์ก็ได้เอาลูกอยู่เฮือนอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ทางแม่เพิ่นก็ไปเกี่ยวหญ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลุงจันทร์ก็อยู่เฮือนกับน้องโคน่าสองคนพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยมื้อนี้น้องโคน่ากินข้าวแล้วบ่มื้อนี้เนาะบักหล้าเนาะ หล้ากินข้าวแล้วบ่ลูก โอ้ กินแล้ว กินข้าวกับหยังลูกหล้า ฮะ โอ้ กำลังเฮียนเว้าพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ทางน้องโคน่าเพิ่นก็ ทรงผมงามแท้เฮ้ย ทรงผมหล่อแท้ลูก ไผตัดผมให้น่ะ โอ้ แม่ โอ้ แอ้บ่ แม่บ่ลูกหล้า ฮะ สบายดีเด้ลูก สบายดี นบมือให้ลูกหล้า หามเอ้ย ยกมือลูก ยกมือ นะ สบายดีเด้อลูก ตอนนี้แม่เพิ่นบ่อยู่ก็เลยงอแงหงุดหงิดไปหน่อยหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิสั่งหยังก็สิบ่ได้ใจเนาะ โดย สบายดีลูก สบายดี อ้าว เงียบแท้ นั่งเงียบแท้ เฮ็ดหยังลูกหล้าน่ะ ทางน้องมันก็นั่งเงียบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย ตอนนี้ก็แม่บ่อยู่เนาะ นี่แม่ไปเกี่ยวหญ้ามาให้งัวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางลุงจันทร์ก็ได้เอาลูกอยู่เฮือนเนาะ แต่มืดฟ้ามืดฝนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็มืดครึ้มมากๆ มื้อนี้เนาะ โดยก็ลงมิดได้แหละตอนนี้เนาะ ก็เลยยากหน่อยหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าฟ้าฝนมันก็เข้าสู่หน้าฝนแล้วเนาะ โดย ตอนนี้น้องโคน่าสบายดีเด้อบักหล้า บ่เว้าบ่จาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าแม่เพิ่นอยู่เพิ่นก็สิซน อันนี้ก็อยู่นำพ่อก็อยู่นิ่งๆ หน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้เฮ็ดหยังดอก แต่เพิ่นก็คงสิย้านไปเองอะเนาะ คงสิเจียมตนเจียมตัวไปเอง <laughs> ว้า ดอแท้เฮ้ยนี่ เฮ็ดหยังอยู่ลูก เฮ็ดหยัง ฮะ ว่าน่ะ น้องโคน่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็มีอายุปีกับ 7 เดือนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เติบโตขึ้นมาอีกแล้วน้องโคน่านี่เนาะ อันนี้ก็เป็นเฮือนของลุงจันทร์เองพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มันก็สิมีซาเล้งพ่อแม่พี่น้องเนาะ ปาเตอร์บักหล้า บักหล่าอยู่เฮือนซื่อๆบ่ลูก ถามคือบ่ตอบลูกล่ะ หือ ถามหล่าคือบ่ตอบพ่อลูก ทางน้องเพิ่นก็แม่บ่อยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปหาหญ้ามาให้พวกงัวเนาะ ก็เลยเพิ่นก็เก็บกินไปซั่งเด้นะบักหล่านี่ หือ บ่ลูกเก็บกินหยังลูก น้องคนหน้า แต่เช้าเพิ่นก็ไปนามาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเฝ้าไก่เนาะ ไก่ลงตะกร้าพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางน้องคนหน้าเพิ่นก็ได้ โอ้ สบายดีลูก สบายดี สบายดีลูก บักหล่ามีแต่ลืมบ่สบายดีเนาะ บ่สบายดี นั่งแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ กินหยังเนาะคนน้อยเนาะ กินข้าวบ่ลูก อยากข้าวบ่ อยากบ่ โอ้ เพิ่นว่า เออ เพิ่นว่าพ่อแม่พี่น้อง <laughs> น้องคนหน้าเพิ่นก็หิวข้าวบ่เนาะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก้มเบิ่งขาเจ้าของ <laughs> ตอนนี้น้องคนหน้าก็นั่งอยู่ผู้เดียวพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเด้อลูก น้องนา แทนพ่อไปทำความสะอาดบ้านนะลูกเด้อ ให้ลูกนั่งผู้เดียวเด้อ เพราะว่ามื้อนี้ยังบ่ได้ถูบ้านถูซองพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ หาหยังเนาะมาถูบ้านนี่เนาะ ลุงจันทร์ก็สิได้ไปทำความสะอาดเฮือนเนาะ เพราะว่าเฮือนก็ตั้งแต่เช้ามานี่ก็ยังบ่ได้กวาดพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ไปกวาดเฮือนซะก่อนเนาะ แท้อันนี้เฮือนนี่ ทางแม่บ้านเพิ่นก็ไปเกี่ยวหญ้าไว้พี่น้องเลย ทางเฮาก็อยู่เฮือนกันเนาะ ปัดกวาดถูถ่าไว้พี่น้องเนาะ โอ้ เฮือนหกเนาะพ่อแม่พี่น้อง ฮกหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เงินเนาะ ตัดเนาะ ในถุงในเก๊ะพี่น้องเนาะ ไปยังลูก โอ้ เฮ็ดได้ หน้าเอ้ย พี่น้องกูตกนะฮะ น้อยมาพี่ บักนะ เอาเงินนี่ เอา แม่มาแล้ว แม่มาแล้ว แม่ อย่าไปอมลูก อย่าไปอมมันนั่นน่ะ เอาไว้ โทรศัพท์อย่าไปอมมัน มันกัดแข้วได้ คลิปให้พี่น้องเลยเนาะ กะทูลุงจันทร์ก็กวาดบ้านได้เป็นที่เรียบร้อยเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ลูกก็ยุ่งอยู่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ บ้านช่องของเฮาก็สิบ่เป็นปานใด พ่อแม่พี่น้อง โอ้ย อย่าไปอมโทรศัพท์เลยลูก มาไว้ลูก เอาไว้ เอาโทรศัพท์ไผมาดิ้นนี่นะ ทางน้องเพิ่นก็เอาโทรศัพท์มาดิ้น พ่อแม่พี่น้อง เอาโทรศัพท์ไผมาดิ้นลูกละ เอาของแม่มาดิ้นพีนะ เอาไว้ไป เอาไว้ลูก ไว้ ไว้ ดื้อ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เด็กซน เอาไปไว้ลูก เอาไว้ ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ มาเต้อน้องคนนะ เอาไว้แม่ลูก โทรศัพท์น่ะ อย่าไปอมมันได้ เปียกได้ฮะ ทางเพิ่นก็ บักหล่าเก่งเว้ย บักหล่าเอาไว้ได้สู้ บักหล่าเอาไว้ได้สู้ โอ้ เต้น เต้นลูก เต้นอ่ะ เต้น เต้น อึบ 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 โอ้ย เหยียบโทรศัพท์พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาไว้แม่ลูก อย่าไปเหยียบโทรศัพท์ได โทรศัพท์แม่แตกแล้วฮะ เอาไว้ เดี๋ยวแม่มาแม่ตีได้ไว้ เอาไว้ลูก เอาไว้ ขึ้นง่อยเลยพ่อแม่พี่น้อง สองเท่าเลยเนาะ โอ้ สบายดีเด้อคนโด น้องน้า สบายดีลูก เดินมาพ่อแม่พี่น้องเลย เอาไว้ลูก โทรศัพท์ไป เอาไว้ไป เอาไว้ให้แม่เฮาเด้อลูกเด้อ ยังว่าเฮ็ดหยวมอันนี้ดิ้นอยู่พ่อแม่พี่น้อง โอ้ คนน้อยนี่ ลูก เอาไว้แม่ลูก เอาไว้แม่ ขี้ดื้อเด้อน้องหน้านี่ นู่นน่ะ เต้น เต้น เต้นลูก เต้น เอา เต้นบ่มีเพลง เอาเต้น เออ โอ้ดี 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 ตะตึงตึงตึง ตะตึงตึง นั่นแหละ นั่นแหละ โอ้ เต้น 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 เอา เต้นน่ารักแท้เฮ้ยนี่ ตึม เอาตะตึงตึงตึง ตะตึงตึง เอา นะ เออ เต้น พ่อแม่พี่น้อง น้องเพิ่นก็ชอบเต้นเนาะ อะตะตึงตึงตึง ตะตึงตึง แม่มาแล้วลูก แม่มาแล้ว